อาตมาว่าจริงๆแล้วโลกนี้ไม่มีใครโง่กว่าใครสักเท่าไหร่หรอกนะโยม ส่วนใหญ่จะรู้ทันกันหมด เพียงแต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง จริงๆก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใครที่ไม่พูดได้มากกว่า ก็มีโอกาสที่จะตั้งสติ และพิจารณาเห็นโทษ จากการที่จะพูดบางอย่างแล้วจะเป็นโทษนะ เมื่อเห็นโทษ เขาก็ระงับไม่ให้เกิดโทษนั้นได้ ไม่สร้างเหตุแห่งโทษทั้งหลาย โอกาสที่จะผิดพลาดก็มีน้อยกว่า แต่ส่วนใหญ่คนที่พูดมากกว่า ก็ดูเหมือนจะรู้มากกว่า แต่จริงๆแล้วอาจจะพลาดตรงที่พูดเยอะกว่า ส่วนใหญ่ จริงๆแล้วก็ไม่มีใครโง่กว่าใคร รู้ทันกันหมดซะด้วยซ้ำเพียงแต่ใครพูดเยอะกว่า ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจริญสติทำสมาธิและพิจารณาเห็นโทษได้น้อยกว่า ส่วนคนที่นิ่งมากกว่าก็มีโอกาสที่จะชนะศึกในครั้งนั้น คำว่าศึกในที่นี้ก็หมายความว่า ไม่สร้างโทษ ไม่ก่อโทษ ไม่สร้างเหตุที่จะเป็นโทษ ก็จะดำเนินชีวิตได้ปลอดภัยมากกว่า ก็ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจสักเล็กน้อย